สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ ผู้ติดตามทุกคน วันนี้ก็พบกับผมนะครับ ช่องวัยรุ่นหัดทำนา วันนี้ก็จะนำเสนอความรู้ดีๆ อีกเช่นเคยนะครับ เกี่ยวกับนาหล่ม วันนี้จะพูดถึงนาหล่มโดยเฉพาะเลยนะครับ นาหล่มเกิดจากอะไร นาหล่มทำไมถึงไม่แข็งนะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ว่านาหล่มเนี่ยเกิดจากสาเหตุหลักๆเลย ก็คือการไม่เคยปล่อยน้ำแห้งนะครับหนึ่งเรื่อง สอง ใส่น้ำแช่อยู่ตลอดตั้งแต่ทำนะครับ เริ่มทำจนถึงเก็บเกี่ยว ไม่เคยที่จะปล่อยน้ำออกนะครับ เรื่องต่อไปก็คือการวางแบบแปลนนะครับ หรือแบบแผน หรือว่าการวางแบบนาที่ผิดพลาดนะครับ เช่น นาเราไม่สามารถระบายน้ำได้นะครับ แต่ดันไม่ขุดคลองไส้ไก่ หรือขุดคลองระบายน้ำนะครับ หรือขุดคลองไส้ไก่เล็กๆ เพื่อคอยระบายน้ำจากที่ต่ำนะครับ จากที่สูงลงที่ต่ำ เพื่อให้นาหล่มของเราเนี่ยเกิดน้ำท่วมซ้ำซาก ระบายน้ำได้ดีขึ้น หรือระบายน้ำลงสระหรือลงคลองนะครับ ได้ง่ายขึ้นดีขึ้น เพื่อแก้ปัญหานาหล่ม แก้ปัญหานาที่ได้น้ำจากชาวบ้านแล้วไม่สามารถระบายทิ้งได้นะครับ นี่คือวิธีการวางแบบแปลนที่ถูกต้องนะครับ ไม่ใช่ไม่ไม่วางแบบแปลนนะครับ แช่ยังไงอยู่อย่างนั้นไม่สนใจเรื่องระบบตรงนี้นะครับ ผมจะบอกก่อนว่ามีความจำเป็นมีความสำคัญมากในการวางแบบแปลนวางพื้นฐานของนานะครับ นาทุกนาถ้ามีคลองไส้ไก่ คลองไส้ไก่จะช่วยให้พวกท่านระบายน้ำได้เร็วขึ้นนะครับ เพื่อลดปัญหาข้าวจมน้ำลดปัญหาการเก็บเกี่ยวหรือรถเกี่ยวเหยียบข้าวนะครับ นี่คือข้อดีของคลองไส้ไก่นะครับ เชื่อไหมครับว่านาหล่มเราเนี่ยเกิดปัญหาจากน้ำนะครับ เพราะว่าดินไม่เคยแห้งเลยนะครับ แล้วผมจะบอกอีกหนึ่งเรื่องว่าถ้านาหล่มปุ๊บเนี่ยแล้วทำในช่วงฤดูฝนแล้วไม่มีคลองระบายน้ำหรือคลองไส้ไก่เนี่ยปัญหาที่พวกท่านจะเจอก็คือมันแช่น้ำนะครับ เน่าเละเม็ดเสียเม็ดลายนะครับลงสีตินะครับ ติทั้งข้าวจมน้ำนะครับ ติทั้งข้าวสกปรกนะครับ แถมผลผลิตก็ไม่ได้ด้วย เพี้ยกินด้วยนะครับ มีแต่ข้อเสีย ถ้าท่านเก็บเกี่ยวนานาแบบแห้งไม่ได้นะครับ หรือระบายน้ำให้แห้ง แล้วเก็บเกี่ยวไม่ได้ ผลผลิตเสียหายแน่นอนนะครับ เกือบ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองพิจารณาดู อ่าจากนี้เราก็จะมาเข้าเรื่องกันเลยนะครับวิธีแก้ปัญหาในการที่เราไม่ต้องการให้นาหล่มนะครับ ขั้นตอนแรก ก็ให้ทุกท่านเนี่ย ทำข้าวหว่านข้าวปกตินะครับ หลังจากข้าวได้อายุ เจ็ดวันนะครับ เจ็ดถึงสิบ วันเนี่ย ให้ทุกท่านเนี่ย ฉีดยานะครับคือเราจะฉีดช่วงสิบวันนะครับ เพราะว่าท่านไม่ต้องห่วงเลยว่าข้าวเนี่ยมันจะเหี่ยวดินมันจะแห้งนะครับดินมันยังไม่แห้งแน่นอนนะครับ ฉะนั้นให้ฉีดยาฆ่าหญ้าตอนสิบวันนะครับฉีดสิบวันเสร็จฟังนะครับ สิบเอ็ด สิบสองขึ้นน้ำ นะครับ สิบสาม สิบสี่ สิบห้าเนี่ยปล่อยมันเลยนะครับขึ้นน้ำเสร็จแล้วก็ปล่อยมัน ปล่อยมันไปถึงไหนรู้ไหมครับพยายามดูว่าหญ้าตายไหมคุมหญ้าให้ได้เสร็จแล้วไล่ไปจนถึงยี่สิบวันนะครับ ถึงเริ่มการใส่ปุ๋ยรอบที่หนึ่งนะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะพูดเป็นองค์ประกอบนาแค่สิบไร่นะครับแล้วไปพิจารณาต่อยอดกันเอาเองนะครับก็คือใครจะปลูกสิบ ยี่สิบไร่สามสิบไร่ก็แล้วแต่แต่พิจารณาแค่สิบไร่อย่างนี้ คือ นาสิบไร่เนี่ยใส่ปุ๋ยครั้งที่หนึ่งเนี่ย สิบหก ยี่สิบ ศูนย์นะครับหนึ่งลูกผสมกับสิบห้า ห้า ยี่สิบหรือสิบห้า เจ็ดสิบแปดนะครับเลือกตัวใดตัวหนึ่งสองลูกรวมกันเป็นสามลูกถูกไหมครับสามลูกหว่านให้ได้สิบไร่นะครับ เสร็จแล้ว จากนั้นก็ปล่อยเลยครับปล่อย ให้ได้ห้าวันนะครับหลังจากห้าวันเสร็จปั๊บเนี่ย น้ำมันไม่แห้งนะครับฟังนะครับหลังจากห้าวันเนี่ยนาเราน้ำไม่แห้งให้ระบายลงคลองไส้ไก่นะครับ ที่พูดตั้งแต่ต้นคลิป นะครับ คือนาหล่มเนี่ยถ้าไม่ถ้าไม่ทำเรื่องแบบนี้คือคุณจะไม่มีปัญญาที่จะระบายน้ำออกได้เลยนะครับถ้าไม่แก้ปัญหาเรื่องคลองไส้ไก่ นะครับคุณจะทำแบบนาดั้งเดิมแบบว่าไม่ไม่พัฒนาหรือว่าไม่ วางแบบแปลนหรือวางโครงการนาใหม่เนี่ย ท่านก็จะแช่น้ำอยู่อย่างนั้นนะครับมันไม่แห้งนะครับถ้าเป็นหน้าแล้งนะครับหรือว่าหน้าที่มันแล้งจริงๆเหมือนปีนี้หน้าแล้งเนี้ยมันอาจจะแห้งนะครับแต่ถ้าเป็นฤดูฝนเข้ามาปั๊บเนี่ย ท่านจบเลยนะครับระบายน้ำทิ้งไม่ได้ระบายอะไรไม่ได้นี่มีแต่พังนะครับทำไปถึงได้เจ๊งสู้กันไม่ไหวก็เรียกว่านาหล่มนะครับเพราะว่าท่านไม่วางแบบแปลนท่านไม่วางโครงการ นี่คือสิ่งที่ผมอยากให้พวกท่านพัฒนานะครับคือแบบโครงการแบบแผนนะครับไม่ใช่ทำเหมือนเดิมอยู่ยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นนะครับอย่าโทษว่ามันไม่มีเงินทุนนะครับเงินทุนเอาไปไหนกันหมดนะครับเอาไปลงทุนไอ้สิ่งที่ไม่ควรจะลงทุน นะครับผมก็ไม่ไม่อยากจะพูดสิ่งที่จำเป็น ดันไม่ทำกันนะครับสิ่งที่มันไม่มีประโยชน์เสือกทำนะครับ ก็ไม่พูดถึงแล้วกันเรื่องอื่นนะครับเสร็จแล้วหลังจากเราระบายน้ำลงคลองไส้ไก่ใช่ไหมครับน้ำเราก็จะแห้งถูกไหมครับนาเราแห้งฟังนะครับ เมื่อนาเราแห้งตกระแหงตกสะเก็ดนะครับ ให้สังเกตที่ข้าวนะครับว่าข้าวมีอาการขาดน้ำหรือไม่ หรือว่าข้าวเนี่ย ยังเขียวปกติอยู่ถ้าเขียวปกติปล่อยไปเลยนะครับปล่อยไปเรื่อยๆปล่อยไปจนถึงอายุเท่าไหร่ ถ้าสามสิบวันข้าวมีอาการเรื่องเหลืองแจ้แคะแกนนะครับหรือว่าไม่งาม ให้ทุกท่านเดินหว่านปุ๋ยได้เลยนะครับหว่านปุ๋ยพรมๆ จะเป็นปุ๋ยสูตรใดก็ได้นะครับขอแนะนำให้เป็นสูตรนะครับจะเป็นสิบห้า สามตัว สิบห้า เจ็ดสิบแปดหรือ สิบห้า ห้า ยี่สิบนะครับตัวใดตัวหนึ่งก็ได้นะครับ หว่านสองลูกก็ได้หนึ่งลูกก็ได้นะครับ หรือจะเป็นยูเรียเพียวๆแต่ผมไม่แนะนำเพราะมันเป็นนาหล่มนะครับข้าวมันงามอยู่แล้วแนะนำเป็นสูตรนะครับ ก็หว่านพาวๆเดินหว่านดินแข็งนั่นแหละครับไอ้ดินที่ตกระแหงตกสะเก็ดนั่นแหละครับหว่านให้หว่านไปเลยไม่ต้องไปสนใจนะครับเดี๋ยวเม็ดข้าวอ่ะ ไม่เอาไม่ใช่นะครับเม็ดปุ๋ยอ่ะมันลงไปในรอยแยกของ รอยต่อเองนะครับเสร็จแล้ว เราก็ขึ้นน้ำขึ้นน้ำแค่ไหนผมต้องบอกก่อนว่าขึ้นน้ำแค่ท่วมรอยแยกนะครับหรือว่า ดูว่าน้ำเสมอดินหรือแค่ดินชื้นๆหมดแปลงพอครับ เอาน้ำพอเลยไม่ต้องวิทย์แล้วครับขอแค่น้ำชื้นทั้งหมดแล้วดูว่าข้าวท่านเนี่ยไม่เหี่ยวไม่แดงจบแล้วครับ แล้วก็ฉีดยา ทำแบบนี้นะครับเสร็จแล้วทุกห้าวันก็ระบายน้ำออก นะครับระบายน้ำทิ้งน้ำเยอะหน่อยระบายทิ้งระบายทิ้งคืออยู่ ตั้งอย่างนี้เลยแล้วกันนะครับนาหล่ม ผมไม่ต้องการให้ท่านแช่น้ำนะครับนาหล่มผมต้องการให้ท่านชื้น แตกชื้นแห้งชื้นแห้งอยู่อย่างนี้พอนะครับถ้าเป็นนาพื้นฐานเราเราจะเรียกว่า น้ำท่วม แล้วก็ชื้นน้ำท่วมแล้วก็ชื้นถูกนะครับอันนี้คือนาปกตินาพื้นฐานนาที่ไม่มีหล่มเลยนาหน้าดินน้อยเราจะใช้การหลักการการน้ำท่วม กับเฉาะแฉะนะครับ แต่ถ้านาหล่มผมจะให้ใช้หลักการนี้ คือ น้ำเฉาะแฉะน้ำแห้ง นะครับหรือชื้นแห้งชื้นแห้งนะครับจะใช้หลักการนี้เลยชื้นแห้งชื้นแห้งลองสังเกตเลนที่อยู่ก้นบ่อนะครับ มันจะแห้งยากนะครับเห็นไหมพฤติกรรมเดียวกันนะครับเราต้องการแค่ชื้นแห้งลองเอาเม็ดปุ๋ยเนี่ยไปโยนอีตรงที่ชื้นๆก็ได้ครับยังไงมันก็ละลายครับ ไม่ต้องไปกลัวว่ามันไม่ละลายลองทำดูแล้วท่าน จะได้ข้าวที่สมบูรณ์ลำต้นใหญ่กอเท่าตะไคร้ นะครับ แล้วเก็บเกี่ยวไม่มีปัญหาทั้งรถเกี่ยวเหยียบข้าวล้มเหยียบเลนปิ้นไปทับข้าว เกี่ยวแล้วไม่ได้ข้าวท่านจะได้ทุกอย่างนะครับท่านจะได้ดีตลอด แล้วหลังจากท่านทำแบบนี้ไปสัก สามสี่ ฤดูนะครับหรือ หกเจ็ด รอบเนี่ย นาท่านจะไม่หล่มนะครับเดี๋ยวมันจะกลายเป็นดินแข็ง แล้วการจัดการนามันก็จะง่าย ง่ายมากนะครับแล้วดินท่านก็จะดีขึ้นเรื่อยๆ นะครับ อันนี้คือวิธีหลักการการคิดการทำนะครับว่านาหล่ม เราจะทำยังไงให้มันไม่หล่ม ขุดคลองไส้ไก่ครับ ขุดคลองระบายน้ำ ถ้าขุดคลองไส้ไก่ไม่ได้ระบายน้ำไม่ได้จริงๆนะครับก็ให้ทำ ชื้นแห้ง นะครับไม่ใช่เปียกแห้งนะครับฟังดีๆชื้นแห้ง คือแค่ดินชื้น นะครับหรือว่าน้ำเนี่ยเฉาะแฉะทั่วแปลงแล้วรอให้มันชื้นหว่านปุ๋ยเลยครับหว่านแบบนั้นแหละครับ แล้วการปล่อยแห้งปุ๊บแล้วเดินหว่านปุ๋ยฉีดยามันง่ายนะครับดูแลง่ายจัดการง่ายไม่เดินหล่มไม่เหนื่อย นะครับลองพิจารณาดู ลองเอาสิ่งที่ผมพูดจากคลิปนี้ไปพิจารณาแล้วลองคิดดูนะครับ ก็หลักการปุ๋ยของนาหล่มเนี่ยผมก็จะให้ใช้ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะครับเป็นสูตรปุ๋ยสิบหก ยี่สิบ ศูนย์นะครับหนึ่งลูกสิบห้า ห้า ยี่สิบเนี่ยสองลูกรวมกันเป็นสามลูกต่อสิบไร่ ก็จะใช้สูตรเนี้ยทุกๆสิบไร่สิบไร่สิบไร่นะครับ อ่าส่วนยาก็ใช้ตามเซตที่ผมทำมาเลยนะครับสามารถใช้เซตนั่นได้เลยแต่ขอให้เปลี่ยนสูตรปุ๋ยเนี่ยเป็นแค่สองเที่ยวก่อนนะครับอย่างเช่นรอบแรกเนี่ย ข้าวอายุสั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นข้าวพันธุ์อะไรที่อายุไม่เกินร้อยวันเนี่ยเราจะให้ใส่ตอนยี่สิบวันแล้วก็สี่สิบวันนะครับอย่างช้าสุดก็ไม่เกินยี่สิบห้าช้าสุดก็ไม่เกินสี่ สี่สิบห้าสำหรับรอบหนึ่งกับรอบสองนะครับ ใส่เสร็จปุ๊บก็ เหมือนเดิมนะครับรอ ห้าหก วันระบายน้ำออกเลยนะครับไม่ต้องให้มีน้ำยิ่งแห้งบ่อยเท่าไหร่ยิ่งดีนะครับสำหรับนาลม ไม่ต้องไปกลัวว่าข้าวมันจะแจ้แดงตายนะครับถ้ามันแจ้แดง แล้วก็จะตายก็ค่อยหล่อน้ำใส่นะครับหล่อน้ำเสร็จก็ระบายออกเลยนะครับ ทุกการหล่อน้ำผมบอกแล้วว่าอย่าหล่อท่วมนะครับหล่อแค่ว่าข้าวฟื้น หล่อปุ๊บเราเห็นว่าข้าวมันจากเหี่ยวเหี่ยวฟื้น ก็ระบายน้ำออกเลยนะครับไม่ต้องไปสนใจแล้วการ จะทำจะทำชื้นแห้งของนาหล่มเนี่ยให้จดบันทึกไว้ด้วยนะครับสมมุติว่า ตอนเราใส่น้ำหล่อ หล่อท่วมหญ้าถูกไหมครับไอ้รอบแรกเนี่ยเราจะต้องคุมหญ้าไปอยู่แล้วนะครับจนถึงยี่สิบวันอยู่แล้วนาหล่มเนี่ยนะครับ เสร็จแล้วให้นับจากวันที่เราหว่านปุ๋ยยี่สิบวันเสร็จนะครับหว่านเสร็จปุ๊บ ให้นับวันที่เราปล่อยน้ำแห้งนะครับหลังจากเราหว่านปุ๋ยห้าวันปุ๊บเนี่ยเราระบายน้ำออกให้แห้งนะครับแห้งเสร็จให้นับจากวันที่นาน้ำแห้งแล้ว นับไปนะครับว่ากี่วันจดบันทึกไว้ด้วยว่ากี่วันข้าวมีอาการเหมือนขาดน้ำกี่วันนะครับจดด้วย เสร็จแล้วเรากำลังจะทำการบันทึกนะครับบันทึกว่า นา หล่มเราเนี่ยใช้ระยะเวลา แทรกซึมนะครับใช้เวลา ทนการแห้งแล้งเนี่ยได้กี่วันนะครับเสร็จแล้วเราจะได้ทำบันทึกการปล่อยน้ำก่อนเก็บเกี่ยวกี่วันนะครับนาหล่มเนี่ยถ้าหล่มจริงๆหล่มจ๋าๆเลยเนี่ยส่วนมากจะใช้ระยะเวลาเนี่ย เดือนเดือนกับอีกยี่สิบวันเนี่ยยังไม่อยากจะแห้งเลยนะครับถ้าหล่มจริงๆแนะนำว่าแค่ข้าว ชูรวงมาหรือว่าออกรวงมาตอนที่ข้าวกัดหางปลาทูเนี่ยเราจะต้องเติมน้ำแล้วก็ฉีดยาเสร็จแล้วระบายออกถูกไหมครับหรือว่า ระบายออกได้เลยแล้วฉีดยาก็ได้นะครับถ้าข้าวท่านไม่มีปฏิกิริยาอะไรเพราะว่าหน้าดินมันเยอะนะครับข้าวมันสามารถออกรวงแล้วก็ตากเกสรได้ปกติอยู่แล้วลองพิจารณาดู นะครับ แนะนำว่าให้ปล่อยก่อนเก็บเกี่ยวหนึ่งเดือนไปเลยนะครับก็คือข้าวออกปะปลายหรือชูรวงฉีดยาดินชื้นๆหรือแห้งๆแบบนั้นได้เลย นะครับถ้าข้าวไม่มีปฏิกิริยาเหี่ยวแห้งนะครับ แต่ถ้าหลังจากที่เราทำมาตลอดเนี่ยข้าวมีอาการแจ้แคะแกนนะครับไม่โตไม่งามไม่เขียวนะครับให้หว่านปุ๋ยสูตร ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับหรือ สามสิบศูนย์ศูนย์ เนี่ยเพียวๆนะครับสิบไร่ผมจะแนะนำให้ใช้แค่หนึ่งลูกถึงสองลูกเท่านั้น นะครับหว่านพาวๆแล้วหว่านในช่วงที่ดินแห้งแตกแขนงเพราะท่านจะเดินง่ายเดินเหมือนปูนนะครับเสร็จแล้วก็เอาน้ำหล่อหล่อให้ท่วมระแหงที่แตกหรือว่าน้ำเฉาะแฉะนะครับเมื่อข้าวฟื้นตัวปล่อยเลยครับไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปเติมให้เยอะให้ท่วมนะครับ ส่วนใหญ่นาหล่มเนี่ยมันจะมีหญ้าอยู่แค่เพียงชนิดเดียวคือหญ้าใต้น้ำนะครับส่วนหญ้าอื่นมักจะไม่ค่อยขึ้นนะครับลองสังเกตดูได้ ก็ลองเอาพิจารณาเอาสูตรนี้ไปทำดูนะครับ เรื่องปุ๋ยก็บอกแล้วเรื่องนาก็บอกแล้วอันนี้พูดเลยสำหรับนาหล่มเท่านั้นนะครับนาไม่หล่มไม่ต้องมาสะเอะไม่ต้องมาเสือกคลิปนี้นะครับเอาหล่มล้วนๆเลยหล่มจริงๆหล่มแบบว่ามันจะกี่วิ่งกี่บึงกี่แห่งก็แล้วแต่ในนาพวกท่านที่ว่าหล่ม นะครับสามารถเอาสูตรนี้ไปทำแล้วผลผลิตจะได้เต็มน้ำเต็มนวลนะครับผลผลิตจากที่ไม่เคยได้เกี่ยวยังไงอีวิ่งเนี่ยหล่มก็ไม่เคยได้ลองเอาสูตรปุ๋ยสูตรยานี้ไปทำแล้วเอาสูตรดินแบบนี้ไปทำดู นะครับ เปียกแห้ง นะครับใช้ให้เป็นเปียกแห้งใช้กับนาธรรมดานะครับ ชื้นแห้งใช้กับนาหล่มนะครับอันนี้คือหลักการคิดนะครับวิธีการเปียกแห้งชื้นแห้งใช้กับนาอะไรนะครับ จะได้ใช้ให้ถูกใช้ให้ดีนะครับ ส่วนนาหล่มเนี่ยจัดการแปลงนาให้ดีก่อนนะครับบำรุงรักษาแปลงนาให้ดีขุดคลองไส้ไก่น้ำลงน้ำออกให้ดีนะครับจะได้ขึ้นน้ำง่ายเอาออกง่ายนะครับจะได้เขาเรียกทันฟ้าทันฝนนะครับทันคนอื่นทันเวลาอ่านแปลนอ่านแปลนอ่านแบบแปลงให้ถูกนะครับ นาทุกท่านต้องพัฒนาไม่ใช่ย่ำอยู่ที่เดิม ไม่ใช่ไปพัฒนาแต่อะไร พัฒนาแต่ไอของที่ไม่มีประโยชน์นะครับ ไอนาเนี่ยมีประโยชน์ ทำยังไงมันก็ไม่หายหรอกครับทำยังไงก็ยังทำกินได้อยู่เหมือนเดิม นะครับ แต่พัฒนาให้มันถูกดัดแปลงให้มันเป็น นะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนาหล่มที่อยากจะทำที่อยากจะบอกนะครับ ว่ามันทำง่ายๆ แค่พวกท่านต้องวางแบบแปลนให้ถูกนะครับ ไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ